Amazing.
ห่างบ้านห่างพ่อห่างแม่
สวัสดีค่ะ รุ้งรักเมืองไทยค่ะ
I miss you ขนาดสิขาดใจ
อีฝรั่งหน้าด้านข่าวลือที่แกสร้างประวัติปลอมมันกระฉ่อนไปทั่ววงการแล้วแกอย่านึกนะว่าแกจะดังได้เท่าฉัน
ต้มยำลำซิ่ง ต้องแซ่บจริงๆต้องแซ่บจริงๆชีวิตเรา ลิงติงลิงตีลิงติงเซิงลำซิ่งให้ใจ
ฉันจะไปเปิดโปงให้ทุกคนก็รู้ว่าแกเป็นคนยังไง
นี่อย่าแตะต้องรุ้งนะรุ้งเป็นนางฟ้าส่วนเธอเนี่ยมันนานรก
ฉันรักที่จะร้องเพลง แต่ฉันไม่ได้อยากเป็นคนดัง
กินต้มยำ เด้อค่ะเด้อ